เพื่อน วันนี้นี่ครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเจอฟักทองอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ชื่อก็เร้าใจมากนะครับ ไขมันลืมผัวนะ นี่นะครับเขาบอกอร่อยจน ลืมสามีนะครับ พันธุ์นี้นะครับเขาบอกว่าจะนึ่งจะต้มจะอะไรนี่ไม่มีเละนะครับ เนื้อเนียนนุ่มมันอร่อยมีหวานด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ กินแล้วเพลินจนลืมสามีเนาะ อีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่าพันธุ์ดอกลำดวนนะครับ นะครับ ที่เราจำได้หรือนิยมกันก็คือไขมันลืมผัวนี่แหละครับ มาดูเม็ดสิครับมันเป็นตาลืมสามีบอ นี่ครับ นี่ฮะ ไข่ฟักทองไข่นะครับเนาะไข่มันลืมผัวไม่ใช่ไข่นะครับไข่นะผิวเขาก็จะเป็นเมือกเหม็นเปลือกไข่นะครับแล้วก็ เขาบอกกินได้ทั้ง ผิวเลยผิวเปลือกเลยไม่ต้องปอกนะครับ น่าสนใจอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ พาเพื่อนๆมา เพาะลงถุงไว้ก่อนนะครับเพื่อรอการปลูกต่อไปนะ ฟักทองไข่นะครับ แล้วก็ต่อด้วยมันลืมผัวฮะ มันกินมันอร่อยจนลืมสามี ชื่อก็แปลกครับแต่ลูกเขาก็สวยดีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเสิร์ชดูนะครับลูกเขาสวยงามมากเลยครับ แล้วก็ฟักทองที่ ได้รับการันตีจากหลายๆคนนะครับว่าอร่อยเนาะนี่เราก็เป็น เหยื่อของคำโฆษณาอีกแล้วนะครับขอให้คำโฆษณาเป็นจริงนะเราก็ได้ทานอาหารที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเนาะ ก็เป็นหนึ่งในฟักทองนะครับที่ น่าจะพัฒนาสายพันธุ์ในไทยนะครับ แล้วก็มีการเริ่มปลูกกระจายนะครับเนาะในหลายๆพื้นที่แล้วนะครับ อย่างคลิปล่าสุดที่เราดูกับช่องจอมสุรินทร์เนี่ยนะครับเนาะก็มีแล้วนะครับของเราบุรีรัมย์นางรองก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะปลูกได้เหมือนกันนะครับฟักทองไข่นะครับเนาะ ฟักทองไข่มันลืมผัว นี่ครับเราก็เฉพาะใส่ถุงอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับพอเขาเกิดเป็นต้นขึ้นมานะครับเราก็จัดโซนปลูกของเขานะครับ นี่ครับ ก็ประมาณห้าสิบต้นนะครับ การเกษตรครับทำไปเรื่อยๆครับ ก็สนุกเพลิดเพลินครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเนาะเป็นการออกกำลังกายนะครับดูจากผู้เพาะนี่นะครับเหงื่อเต็มตัวนะครับเหงื่อหยดติ๋งๆเลย วันนี้ก็อากาศร้อนชื้นนะครับคาดว่าพายุฝนฟ้าจะเข้านะครับผม และอากาศแบบนี้ก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับพืชชอบอากาศร้อนชื้นอบอ้าวเนาะ นี่นะครับ นี่ก็เหลือไว้นะครับเนาะดูสิครับเมล็ดเขาเต็มนะครับ นี่เต็มสวยงามทุกเมล็ดนะครับ เหลืออีกสิบสามเมล็ดนะครับเหลือสิบสามถุงนะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเพาะนะครับฟักทองไข่นะครับมันลืมผัวนะครับอร่อยจนลืมสามีนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ